สวัสดีค่ะเราจะมาทำฟองพืชแต่จะได้ดูนะ
ฟองฟู่ฟองฟู่
อันนี้
เขย่าโค้กก่อนพ่อคอยเอาใส่
เขย่าแล้วกี้อ่ะ
อืม
ใส่นะ
อืมใส่ แล้วก็
อยู่
จริงๆต้องเขย่า หนักกว่านี้
เขย่านะ
มันต้องเขย่าเยอะกว่านี้ ปิดฝาแล้วเขย่าไหม ปิดฝา
ก็ฝาก็อีกเอาไปนะ
เออปิดฝา
กินก่อน
แค่นี้ไปไกลกัน
หมดแล้วหมด
หมดแล้วจริงๆมันต้องเขย่าก่อนไง โอเค จบการรีวิวเดี๋ยววันหน้าทำใหม่
ไม่จับอันนะ
มันไม่เขย่าแล้วลูกเอาให้พ่อกินเลย เอาให้พ่อกินเลย
มาปอกคอดีกว่า
พ่อไปกินเลย
พ่อขอดีกว่า ไม่ใช่ขออันนี้
พ่อเอาโค้กไปกินด้วยพ่อเอาโค้กไปกินด้วย
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะโค้กก็ได้มา
เอาเมนทอส